สวัสดีครับ ถ้าพูดถึงรถในกลุ่ม Compact Exclusive Car รถที่ลุงเอามารีวิวในวันนี้ เป็นรถยุโรปที่เปิดตัวในช่วงปลายยุค เก้าสิบ ครับ ปัจจุบันสามารถเห็นได้อยู่บนท้องถนน หลายคนมองว่ามันเป็นรถบ้านๆทั่วไป แต่มันมีบางรุ่นครับที่ถือว่าเป็น แรร์ไอเทม และจำนวนรถในบ้านเราน้อยกว่ารถคูเป้ในรุ่นเดียวกันเสียอีก SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ ทุกอย่างครบจบที่ราคา
อะไหล่เครื่องยนต์คุณภาพ คอยจุดระเบิด สายหัวเทียน กาวอเนกประสงค์ มอเตอร์ปั๊มติ๊ก ลูกลอยครบชุด ผ้าเบรก มอเตอร์พัดลมที่ Top Performance
เงียบหนึบประหยัดรวมกันเป็นหนึ่ง สุดยอดแห่งความคุ้มค่า อย่าง West Lake
BMW Series สาม สามสามศูนย์ ไอ รหัส อี สี่หก ขอขอบคุณพี่คเนศสมาชิกทางช่อง ที่รถคันนี้มาให้ลุงใช้งานและรีวิวครับ ซีรีส์ สาม เป็นรถในกลุ่ม Compact Exclusive Car หรือว่า D Segment ของทางค่าย BMW และเป็นซีรีส์ที่ขายดีที่สุดของค่ายนี้ครับ โดยจะมีส่วนแบ่งทางการตลาดอยู่ที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์จุดเด่นของรถรุ่นนี้ก็คืออย่างแรกในเรื่องของรูปร่างหน้าตา อย่างที่สอง สมรรถนะการขับขี่ อย่างที่สาม ก็คือในเรื่องของราคาครับที่จับต้องได้ง่าย เปิดตัวครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า จนถึงณปัจจุบันมีทั้งหมด เจ็ด เจนครับ เจนที่ หนึ่ง อี สองหนึ่ง ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า เจนที่ สอง อี สามสิบ ในปี หนึ่งเก้าแปดสอง เจนที่ สาม อี สามหก ในปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เจนที่ สี่ อี สี่หก ในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด เจนที่ ห้า อี เก้าสิบ ในปี สองศูนย์ศูนย์สี่ เจนที่ หก เอฟ สามสิบ ในปี สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง และเจนที่ เจ็ด จี สองสิบ ในปี สองศูนย์หนึ่งแปด ซึ่งเจนล่าสุดเพิ่ง แอล ซี ไอ ไปในปี สองศูนย์สองสอง ครับ ในต่างประเทศซีรีส์ สาม ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากครับ เพราะมิติตัวรถที่มีขนาดเล็กกระทัดรัด สมรรถนะดี และราคาเข้าถึงง่าย ทำให้มันขายได้เยอะ ส่วนในบ้านเรา ส่วนใหญ่มักจะชอบ เพราะสมรรถนะความแรงครับ รถที่เอามารีวิวในวันนี้ BMW Series สาม เจนที่ สี่ รหัส อี สี่หก โฉมนี้เริ่มต้นตั้งแต่ในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด สิ้นสุดในปี สองศูนย์ศูนย์สี่ และคันนี้จดทะเบียนในปี สองศูนย์ศูนย์สอง ครับ สำหรับฉายาของรถรุ่นนี้มาจากไฟหน้าครับ ก็จะมีตาตั้งกับตาตก แบบนี้คือตาตั้งนะครับ สำหรับตาตกเป็นแบบนี้ เครื่องยนต์เบนซินแบบวางหน้าวางตรง ขับ สอง ขับหลัง ขับวาล์วดิโซ ขนาด สามจุดศูนย์ ลิตร รหัส เอ็ม ห้า สี่ บี สาม ศูนย์ หก สูบเรียง double overhead camshaft ยี่สิบสี่ วาล์ว double Vanos สองร้อยสามสิบเอ็ด แรงม้า แรงบิด สามร้อย นิวตันเมตร เกียร์เป็นแบบอัตโนมัติ ห้า สปีด และเครื่องยนต์รุ่นนี้ติดโผ สิบ เครื่องยนต์ที่ดีที่สุดในช่วงปี สองพันหนึ่ง จนถึงปี สองพันสาม ครับ เพลทและเลเบลที่รถเดิมคุณจะต้องมีในห้องเครื่อง สาม จุดครับ หนึ่ง สอง และ สาม ครับ บนฝากระโปรง หนึ่ง จุดครับ สามสามศูนย์ รถแท้ดูไม่ยากครับ เลขเครื่องกับเลขตัวถังจะต้องเป็นเลขตัวเดียวกัน และจะอยู่ทางด้านซ้ายมือ เนื่องจากว่าเป็นรถนำเข้านะครับ ตัวเลขจำนวนจะมาตอกอยู่ทางด้านขวามือ อย่างคันนี้เป็นคันที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า แต่ด้านนี้รอยมันจะบุ๋มลึกลงไปมากกว่า เดาว่าตอกด้วยมือครับ มาฟังเสียงเครื่องยนต์กัน ศูนย์ถึงร้อยประมาณ เจ็ด วินาที top speed สองร้อยยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง วงเลี้ยว ห้าจุดสอง เมตรครับ ช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบ MacPherson Strut ด้านหลังเป็น multi-link ระบบเบรกเป็นดิสทั้ง สี่ ล้อ พ่วงด้วย เอ บี เอส ที ซี เอส อี บี ดี บี เอ ซี บี ซี และ เอ ซี เอส ครับ ยางเดิมติดรถมีขนาด สอง สอง ห้า สี่ ห้า สิบเจ็ด ซุ้มล้อตามสเปคจากโรงงาน ด้านหน้าใส่ได้ตั้งแต่ สองศูนย์ห้า จนถึง สองสองห้า ด้านหลัง สองศูนย์ห้า จนถึง สองห้าห้า ปัจจุบันคันนี้ยังใส่ยางตามสเปคครับ จุดต่ำสุดของตัวรถหรือว่า ground clearance หนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิเมตร น้ำหนักรถ หนึ่งจุดห้า ตัน มิติตัวรถมีขนาดกว้าง หนึ่งจุดเจ็ดสาม ยาว สี่จุดสี่เจ็ด สูง หนึ่งจุดสี่หนึ่ง เมตร ฐานล้อมีความยาว สองจุดเจ็ดสอง เมตร หลังคารับน้ำหนักได้จุดละ เจ็ดสิบห้า กิโลกรัม โครงสร้างเป็นแบบ unibody หรือว่า monocoque body style ซีดาน แพลตฟอร์ม อี สี่ หก แพลตฟอร์มครับ สำหรับ body style จะมีอยู่ทั้งหมด ห้า แบบครับ สอง ประตูในแบบคูเป้กับ convertible สาม ประตูในแบบแฮชแบ็ก สี่ ประตูในแบบซีดาน และ ห้า ประตูในแบบ wagon หรือว่า touring ครับ ถังน้ำมันมีขนาด หกสิบสาม ลิตร ตามสเปคจากโรงงานให้ใช้น้ำมัน เก้าสิบห้า ครับ มาดูภายในกัน กุญแจเดิมๆจะเป็นลักษณะนี้ครับ กระจกมองข้างทั้งสองด้านเป็นแบบสองเลนซ้อนกัน เพื่อเพิ่มทัศนวิสัยในการมองให้กว้างขึ้นครับ กระจกทุกบานจะมีโลโก้ บี เอ็ม ดับเบิลยู ครับ ประตูฝั่งที่นั่งคนขับ วัสดุเป็น soft touch หนัง นอกเหนือจากนั้นเป็นพลาสติกขึ้นรูปและด้านบนตกแต่งด้วยลายไม้ครับ ปรับกระจกมองข้างซ้ายขวา และจะมีฟังก์ชันครับ เวลาที่เราจะถอยหลังจอด ให้เลื่อนสวิตช์ไปทางด้านขวามือ เราใส่เกียร์ถอยหลังปุ๊บนะครับ กระจกมองข้างทางด้านซ้ายจะปรับลงให้เราเห็นฟุตบาทครับ ช่องใส่เอกสารลึกประมาณครึ่งฝ่ามือครับ เลเบลที่เสา B ครับ เบาะที่นั่งคนขับเป็นแบบปรับด้วยไฟฟ้าได้หกทิศทาง เดินหน้าถอยหลังยกเบาะปรับพนักพิง memory เบาะได้สามตำแหน่ง หนุนหลังเป็นแบบไฟฟ้าได้สี่ทิศทางครับ มีที่พักเท้ามาให้เป็นแป้นพลาสติกขนาดใหญ่ครับ ที่เปิดฝากระโปรงหน้าและที่เปิดฝากระโปรงท้ายครับ ช่องเสียบ โอ บี ดี ทู เก๊ะเก็บของด้านหน้า ลึกประมาณหนึ่งฝ่ามือ พื้นด้านในเป็นสักหลาดครับ สวิตช์เปิดปิดไฟหน้า ปรับความสว่างเรือนไมล์ไฟตัดหมอกด้านหน้า ไฟตัดหมอกด้านหลังสำหรับไฟหน้าเป็นแบบอัตโนมัติด้วยครับ ช่องแอร์ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction สามก้านหุ้มด้วยหนังทรงสปอร์ต วงกำลังดี ขนาดจับกระชับมือ แตรอยู่ตรงบริเวณนี้ครับ และเนื่องจากว่าเป็นชุดแต่ง M นะครับ พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัย M ด้วย ปรับได้ สี่ ทิศทาง เดินหน้าถอยหลัง ขึ้น ลงครับ ทางด้านซ้ายมือจะเกี่ยวกับระบบมัลติมีเดียครับ เพิ่มเสียงลดเสียงโหมดการใช้งานสั่งงานด้วยเสียง ทางด้านขวามือจะเกี่ยวกับระบบ Cruise Control ครับ ก้านสัญญาณไฟเลี้ยวและที่เปิดไฟสูงอยู่ทางด้านซ้ายมือ ก้านที่ปัดน้ำฝนอยู่ทางด้านขวามือ ปรับได้ สี่ ระดับ เรือนไมล์เป็นแบบอนาล็อกผสมกับดิจิตอลแบ่งออกเป็น สี่ หน้าจอหลักจากซ้ายไปขวา น้ำมัน ไมล์ความเร็วได้ถึง สองร้อยสี่สิบ วัดรอบด้านล่างวัดรอบจะเป็น consumption และขวามือสุดจะเป็นอุณหภูมิน้ำครับ แดชบอร์ดและคอนโซลกลางออกแบบได้ดีมากครับ มาในแนวสไตล์สปอร์ตซีดาน ถ้าสังเกตดูครับ ตัว cockpit จะหันเข้าหาคนขับ เพื่อให้ง่ายกับการใช้งานครับ ฟังก์ชัน ออปชันดี ช่องแอร์เป็นแบบมาตรฐาน สี่ ช่อง วัสดุจะเป็น soft touch เกือบทั้งหมดครับ ยกเว้นบริเวณนี้ที่ตกแต่งด้วยลายไม้ และถ้ารถคันไหนนะครับ จอดตากแดดบ่อยๆ หรือนาน มันจะแตกที่คอนโซลครับ ถุงลมนิรภัยมีทั้งหมด แปด จุดครับ คู่หน้า สอง เสา เอ สอง และที่บานประตูทั้ง สี่ บานครับ ช่องแอร์วางคู่กัน สอง ช่อง วิทยุติดรถยนต์จากโรงงานนะครับ ความกว้างประมาณวันดินนะครับ เป็นแบบ ซี ดี เล่นได้ หก แผ่น ระบบแอร์เป็นแบบอัตโนมัติ ฟังก์ชันการใช้งาน โหมดการปรับอากาศ ระบบแอร์อัตโนมัติ ปรับอุณหภูมิ เปิดปิดการทำงาน ปรับแรงลมได้ แปด ระดับ อากาศภายในภายนอก ไล่ฝ้าด้านหน้า เปิดปิดแอร์คอมเพรสเซอร์ ไล่ฝ้าด้านหลัง ช่องเก็บของลึกประมาณครึ่งฝ่ามือนะครับ พื้นด้านในเป็นยางรองกันลื่น แต่ถ้าเห็นอยู่ในสภาพนี้นะครับ ถือว่าดีมาก เพราะส่วนใหญ่มันจะกรอบแตกหลุดออกมาหมดแล้ว ปุ่ม ดี เอส ซี หรือเปิดปิดระบบการทรงตัว ม่านด้านหลังครับ การใช้งานจะเป็นแบบ One Touch ครับ อาการประจำรุ่นที่มักจะเจอก็คือขาหักหรือว่ามอเตอร์เสียครับ ที่จุดบุหรี่และที่เขี่ยบุหรี่ครับ เกียร์เป็นแบบอัตโนมัติ ห้า สปีด และมีโหมด manual ด้วยครับ เวลาที่เราดึงลงมาที่ D แล้ว ผลักไปทางด้านซ้ายมือ ดันขึ้นนะครับ จะเป็นบวก ดึงลงจะเป็นลบ ล็อกกระจก สวิตช์ควบคุมกระจกทั้ง สี่ บาน เป็นอัตโนมัติทั้งหมดครับ ล็อกประตู สวิตช์ไฟฉุกเฉิน เบรกมืออยู่ทางด้านพวงมาลัยขวา วัสดุเป็นเหล็กหุ้มด้วยหนังครับ ที่วางแก้วหรือ cup holder มีมาให้ สอง ช่อง เป็นแบบปรับขนาดอัตโนมัติทั้ง สอง ช่อง สามารถใส่แก้วขนาด สามสิบ สามสิบสอง ออนซ์ได้ทั้ง สอง ช่องครับ แต่ถ้าใส่ด้านหลัง ไม่สามารถใช้ที่พักแขนได้ครับ เพราะมันติดแก้ว ช่องใส่ของกระจุกกระจิกและที่ใส่เหรียญครับ ที่พักแขนกว้างแต่สั้นครับ ตัววัสดุเป็นหนังด้านในบุด้วยฟองน้ำ ความรู้สึกในการเท้าดี แต่ส่วนใหญ่มักจะเจอว่ามันแตกครับ ถือว่าเป็นอาการประจำรุ่นอย่างหนึ่ง ข้างใต้จะเป็นช่องเก็บของกระจุกกระจิกครับ เดิมวัสดุมันจะหุ้มด้วยยางครับ แต่อายุการใช้งานนานๆ กรอบแตก คนใช้ บี เอ็ม ดับเบิลยู จะเข้าใจดีครับ ระยะกับคันเกียร์ดีมากครับ ที่พักแขนวัสดุเป็นหนังครับ ด้านในบุด้วยฟองน้ำ ความรู้สึกในการเท้าดี ขนาดดีครับ ระยะกับพวงมาลัยดีครับ เก๊เก็บของด้านหน้า ล็อกกุญแจได้ลุงชอบครับ ลึกประมาณฝ่ามือครึ่ง วัสดุหุ้มด้วยสักหลาดป้องกันไฟฟ้าสถิต มีไฟส่องเก๊ะมาให้ด้วยครับ สำหรับค่าภาษีรายปีณปัจจุบันจะอยู่ที่ประมาณ สองพันห้าร้อย บาทครับ กระจกมองหลังเป็นแบบตัดแสงอัตโนมัติ ความกว้างกำลังดีแต่ความยาวสั้นไปนิดนึงครับ ไฟส่องห้องโดยสารและไฟส่องแผนที่แยกฟังก์ชันการใช้งานกันอย่างชัดเจนครับ ไฟส่องห้องโดยสาร ไฟส่องแผนที่ ม่านบังแดดวัสดุดีครับ มีกระจกสองหน้ามาให้ทั้งสองด้าน ปกติเวลาที่เปิดไฟจะติดนะครับ คันนี้ไม่แน่ใจว่าอะไรเสีย ขนาดเหมาะสมกับตัวรถครับ มือจับหลังคา มีมาให้ทั้งหมด สี่ อันครับ วัสดุหลังคาดีมากครับ เบาะที่นั่งคนขับดีครับ ขับทางไกลนั่งสบาย วัสดุเป็นหนังทั้งตัวครับ ตัวเบาะกว้าง แบ ยาว เวลานั่งแล้วมันรองต้นขาได้ดีครับ แต่มันลึกไปนิดนึง ผู้สูงอายุอาจจะไม่ชอบ เพราะเวลานั่งแล้วลุกเนี่ยเบาะมันค่อนข้างจมครับ พนักพิง ปีกเบาะไม่ใหญ่จนเกินไป แต่คนตัวใหญ่นั่งอาจจะมีอึดอัดบ้างครับ หัวหมอนปรับความสูงได้ หก ระดับ และสามารถปรับองศามารับกับศีรษะได้ด้วยครับ ดีมาก เบาะด้านข้างคนขับเป็นแบบปรับด้วยไฟฟ้าได้ แปด ทิศทาง หนุนหลังเป็นไฟฟ้าได้ สี่ ทิศทาง ถ้าใครจำได้นะครับ ตัว อี สี่หก สามสองห้า ไอ มันเป็น หก ทิศทาง แต่คันนี้เป็น แปด ทิศทาง ลุงตั้งข้อสังเกตอย่างนี้ครับ คันนี้เป็นรถ ซี บี ยู นำเข้าทั้งคันนะครับ พวงมาลัยจากประเทศต้นทางเนี่ย มันเป็นพวงมาลัยซ้าย เลยทำให้ตอนที่เขาย้ายฟังก์ชันเป็นพวงมาลัยขวาครับ เขาไม่ได้ตัดตัวนี้ออก ระดับสายตาลุงอยู่ต่ำกว่ากึ่งกลางกระจกประมาณครึ่งนิ้วครับ เลกรูมจุดที่แคบที่สุด สอง นิ้วครับ พื้นที่วางเท้าออกแบบได้ดีมาก สามารถเหยียดขาได้สุดทั้งสองเท้า และเวลาที่เราเหยียดขาสุดแล้ว จะมีระยะห่างจากคอนโซล สี่ นิ้ว ถือว่าเยอะมากครับ Headroom ตำแหน่งเบาะต่ำสุดจะมีอยู่ สองกำปั้นกับอีก สาม นิ้วครับ ถือว่าเยอะมาก ชุดปฐมพยาบาลจะอยู่ด้านใต้เบาะด้านข้างคนขับนะครับ กระจกประตูลงได้สุดทั้ง สี่ บาน ประตูด้านหน้าจะเปิดได้กว้างกว่าด้านหลังครับ ด้านหลังตามสไตล์รถประเภทนี้ติดเสาซีแผงประตูแถว สอง วัสดุส่วนใหญ่เป็น soft touch บริเวณนี้เป็นหนังและตกแต่งด้วยลายไม้ครับ ด้านหลังเบาะคู่หน้าจะมีช่องใส่กระสานหรือกระเป๋าจิงโจ้มาให้ สอง ช่อง และรุ่นนี้นะครับในบ้านเราจะมีกระเป๋าด้านหลังอยู่ สอง แบบ แบบหนังแบบนี้แล้วก็แบบตะข่ายครับ ด้านหลังคอนโซลกลางจะมีที่เขี่ยบุหรี่แถว สอง และมีช่องเสียบ power outlet หรือว่าที่จุดบุหรี่มาให้อีกสองช่องครับ เบาะที่นั่งแถวสองโดยรวมถือว่าดีมากๆนะครับถ้าเปรียบเทียบกับรุ่นพี่อย่าง อี สามสิบหก กินขาดครับความรู้สึกในการนั่งเหมือนกับนั่งโซฟาอยู่ในบ้าน ตัวเบาะใหญ่แบกว้างนั่งสบายพนักพิงอยู่ในองศาที่ดีและบริเวณด้านข้างครับมันอุ้มกระชับตัวเวลาที่รถเข้าโค้งแรงๆเนี่ยมันทำให้ตัวเราไม่ถลายครับหัวหมอนโดยรวมไม่ค่อยดีนะครับปรับความสูงได้หนึ่งระดับองศาเนี่ยมันเอนมาด้านหน้าไม่ได้และมันปรับได้เตี้ยไปนิดนึงครับถ้าขยับได้สูงมากกว่านี้ลุงว่ามันจะนั่งสบายขึ้น Headroom มีอยู่หนึ่งกำปั้นครับคนที่สูงเกินหนึ่งร้อยแปดสิบห้าเซนขึ้นไปเนี่ยลุงว่ามันนั่งมีติดครับ Legroom มีอยู่สี่นิ้วครับ พื้นที่วางเท้าขึ้นอยู่กับว่าคนนั่งด้านหน้าตัวสูงหรือตัวเตี้ยครับเพราะถ้าเป็นคนตัวเตี้ยรางเบาะจะปรับสูงทำให้เราสอดเท้าได้แต่ถ้าเป็นคนตัวสูงนะครับอย่างลุงเนี่ยรางเบาะก็จะสอดได้อยู่แค่นี้ครับทำให้เวลาที่เรานั่งทางไกลเนี่ยอาจจะมีเมื่อยบ้าง ที่พักแขน ใหญ่หนานุ่มเท้าสบายครับแต่อาจจะต่ำไปนิดนึง แต่ไม่มีที่วางแก้วหรือ cup holder มาให้ในยุคนี้อาจจะขาดความอเนกประสงค์ไปนิดนึงครับตำแหน่งเบาะคนที่ห้าไม่มีหัวหมอนมาให้พนักพิงกับเบาะถือว่าทำได้ดีในระดับหนึ่งครับพื้นที่วางเท้าไม่มีเป็นของตัวเองนะครับเพราะว่าติดอุโมงค์เพลาขับและติดอุปกรณ์เกี่ยวกับเรื่องของ power outlet หรือที่จุดบุหรี่ด้วยฉะนั้นถ้าจะนั่งตรงนี้ต้องแชร์พื้นที่วางเท้าครับข้อเสียอย่างหนึ่งของรถรุ่นนี้นะครับก็คือมันไม่เหมาะกับการ walk to ถ้าคุณจะเข้าจากทางด้านซ้ายและย้ายมานั่งทางด้านขวา มันอาจจะเตะอุปกรณ์ตรงนี้ครับทำให้แตกหักเสียหายได้ตำแหน่งนี้ผู้ใหญ่นั่งได้เด็กนั่งดีกว่าครับเข็มขัดนิรภัยมีมาให้สามจุดตำแหน่งเบาะคนที่ห้าเป็นแบบล็อกสองจุดครับไฟส่องห้องโดยสารและไฟส่องแผนที่ที่เบาะแถวสองนะครับจะอยู่บริเวณเสา ซี แยกฟังก์ชันการใช้งานอย่างชัดเจน ไฟที่ติดอยู่ตรงนี้เป็นไฟส่องห้องโดยสารครับ ไฟส่องแผนที่หรือไฟอ่านหนังสือจะอยู่ตรงนี้ครับ และไฟส่องห้องโดยสารจะทำงานร่วมกับสวิตช์ด้านหน้าครับ ห้องเก็บสัมภาระสามารถเปิดได้สามวิธี หนึ่ง สวิตช์ภายในห้องโดยสาร สอง สวิตช์ที่ฝาท้าย และสาม ที่กุญแจรีโมทครับ กดค้างประมาณสามวินาทีจะเป็นการปลดล็อก พื้นที่ห้องเก็บสัมภาระจะมีอยู่ สี่ร้อยสามสิบ ลิตร ถือว่าเพียงพอกับการใช้งานครับ ไม่สามารถวางกระเป๋าในแนวตั้งได้ครับ ไฟห้องเก็บสัมภาระจะอยู่บริเวณด้านข้างทั้งสองด้านครับ สามเหลี่ยมฉุกเฉินจะอยู่ตรงนี้ ชุดเครื่องมือจะอยู่บนฝากระโปรงท้ายครับ ถ้าครบจะเป็นแบบนี้ ชุดแม่แรงและยางอะไหล่จะอยู่ข้างใต้ครับ ยางอะไหล่จะเป็นล้อแม็ก บริเวณด้านข้างทั้งสองด้านจะเป็นถาดใส่ของครับ ข้างใต้จะเป็นที่เก็บแบตเตอรี่ พื้นที่ สี่ร้อยสามสิบ ลิตร ลุงพอเข้ามานอนได้ครับ แต่ปากทางเข้าค่อนข้างแคบ เข้ามาลำบากนิดนึงครับ ตูดเป็ดตรงรุ่นครับ ข้อดี หนึ่ง เครื่องยนต์ประสิทธิภาพดีมาก มีความทนทานใช้งานได้ยาวๆ สอง อัตราเร่ง ตีนต้น สมรรถนะการขับขี่ดี ถือว่าเป็น sleeper car อีกหนึ่งรุ่นครับ สาม เป็นรถที่มี balance ดีมาก การกระจายน้ำหนักอยู่ที่หน้าหลังประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบ ทำให้เข้าโค้งดีเกาะถนน สี่ ในปัจจุบันค่าซ่อมบำรุงและค่าดูแลรักษาใกล้เคียงกับรถ D segment ญี่ปุ่น อะไหล่เชียงกงเยอะครับ ห้า ราคามือสองจับต้องได้ง่าย คนไม่รู้ขายผิดราคามีเยอะครับ ข้อเสีย หนึ่ง มุมอับที่เสา B มีขนาดใหญ่ เวลารถเข้าออกซอยมองไม่เห็นครับ สอง วัสดุภายในเสื่อมสภาพกรอบแตกง่าย เพราะยังอยู่ในยุควัสดุรีไซเคิลครับ สาม เป็นเครื่องยนต์ที่ไม่เหมาะกับแก๊สโซฮอล์ครับ เพราะเวลาใช้งานไปนานๆเนี่ยพวกซีลมันบวม สี่ เป็นรถที่หาสภาพเดิมดีๆได้ยาก เพราะส่วนใหญ่คนนิยมเอาไปแต่งครับ ห้า ของเล่นของแต่งราคามือสองณปัจจุบันไม่ถูกแล้วครับ อาการประจำรุ่น หนึ่ง ระบบความร้อนเครื่อง heat ให้ลองเช็คเกี่ยวกับเรื่องวาล์วน้ำครับ เพราะวาล์วน้ำชอบค้าง สอง ระบบแอร์ถ้าไม่เย็นแนะนำให้เช็คความร้อนก่อนครับ ถ้าความร้อนปกติค่อยเช็คแอร์อีกทีหนึ่ง สาม ซีล double Vanos รั่ว อาการที่เจอรอบไม่นิ่ง กินน้ำมัน ถ้าจะเปลี่ยนซีลนะครับ แนะนำให้เปลี่ยนประเก็นฝาครอบวาล์วด้วย สี่ ปั๊มติ๊กเสียหรือไม่ทำงาน ส่วนใหญ่จะเป็นทุกๆ สองแสน กิโลครับ ห้า พี ซี วี วาล์วเสียหรือว่าอุดตัน อาการที่เจอก็จะมีน้ำมันรั่วซึมมาตรงฝาครอบ timing และที่อ่างน้ำมันครับ หก เกียร์กระตุกหรือว่าเสีย ส่วนใหญ่เกิดจากอายุการใช้งานและขาดการดูแลรักษา แต่ค่าซ่อมและค่ายกเกียร์มือสองสมัยนี้ไม่แพงครับ ข้อแนะนำเพิ่มเติม ถ้าใครจะหามือสองมาใช้งาน เวลาไปดูรถนะครับ ให้ดูที่จุดยึด subframe ด้านหลังด้วย มันชอบมีรอยร้าวหรือว่าแตก เกิดจากอายุรถที่มีการใช้งานมานานๆครับ อัตราสิ้นเปลืองในเมือง หกถึงแปด กิโลลิตร นอกเมือง สิบถึงสิบสอง กิโลลิตร โดยเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ แปดถึงสิบ กิโลลิตร ขึ้นอยู่กับสภาพความสมบูรณ์ของเครื่องยนต์เป็นหลัก และถ้าใครจำได้นะครับ ลุงเคยรีวิว อี สี่สิบหก สามสองห้า ไอ แล้ว จะเห็นได้ว่าอัตราสิ้นเปลืองใกล้เคียงกันมาก แต่ตัว สามสามศูนย์ ไอ เวลาขับทางไกลขับสนุกกว่ากันเยอะครับ คู่เปรียบในยุคนั้น หนึ่ง Mercedes-Benz C-Class ดับเบิลยู สองศูนย์สาม สอง Audi เอ สี่ สาม Volvo เอส หกสิบ สี่ Saab เก้าสาม ห้า Skoda Superb หก Peugeot สี่ศูนย์หก เจ็ด Citroën ซี ห้า และ แปด Lexus ไอ เอส ครับ ราคามือหนึ่งในยุคนั้นอยู่ที่ประมาณ สองล้านห้าจนถึง สามล้านห้าแสนบาท ขึ้นอยู่กับว่าออปชั่นอะไร อย่างเช่นคันนี้นะครับ เป็นชุดแต่ง M ทั้งคัน สำหรับราคามือสองณปัจจุบันต่ำสุดที่ลุงเคยเห็น สามแสน สูงสุด สี่แสนห้า ขึ้นอยู่กับเครื่องยนต์สภาพและความสมบูรณ์ของตัวรถครับ กับ BMW E สี่สิบหก โดยส่วนตัวลุงเคยพูดไว้แล้วว่ามันเหมาะกับเป็นรถยุโรปคันแรกนะครับ หรือใครที่จะเริ่มต้นเล่นรถยุโรป ปัจจุบันอะไหล่ยังหาได้ง่ายอยู่พอสมควร มันมีเครื่องยนต์ให้เล่นหลากหลาย แต่ถ้าคุณอยากจะหน้าตาบ้านๆ และเป็น แรร์ไอเทม ก็ต้องอย่าง สามสามศูนย์ ไอ คันนี้แหละครับ เพราะตอนราคาเปิดตัวเนี่ย มันมีความใกล้เคียงกับซีรีส์ ห้า อี สามสิบเก้า ครับ จำนวนรถในบ้านเราเลยมีไม่เยอะมาก และคนส่วนใหญ่มักจะหันไปหาคูเป้ครับ ลองตัดสินใจกันดูครับ ด้วยงบประมาณขนาดนี้ แต่คุณจะได้เครื่องยนต์ในสมรรถนะของ BMW แซด สาม กับ BMW Series เจ็ด อี หกสิบหก มาใช้งานในออปชั่นที่ไม่เยอะมากและไม่จุกจิก ถ้าคุณรักรถเราคือเพื่อนกัน สวัสดีครับ อี สี่สิบหก นะครับ ตัว สามสามศูนย์ ไอ ในบ้านเรามีจำนวนเท่าไหร่นะครับ โดยส่วนตัวเท่าที่ลุงทราบเนี่ย มันมีอยู่ไม่ถึง สามร้อย คันครับ แต่มีบางคนที่เขาเป็นชาว Bimmer นะครับเขาบอกว่ามันมีอยู่ทั้งหมดเนี่ยประมาณ สองร้อยหกสิบสี่ คัน เพราะในยุคนั้นนะครับ อย่างที่บอกไว้ ใครที่จะเลือกเล่นรุ่นนี้ ราคามันค่อนข้างใกล้เคียงกับซีรีส์ห้า อี สามสิบเก้า และบางคนมองว่า คูเป้อาจจะตอบโจทย์กว่า แต่ที่แน่ ๆ ครับ เฉพาะในบ้านเราเนี่ย ตัวรุ่นซีดานนะครับ เครื่อง สามพัน ตัวนี้มีน้อยกว่าคูเป้แน่นอนครับ